มื้อนี้ได้หญ้า แดดกล้าพอแห้งแล้วพี่น้องอดสาเฮ็ดเอานะครับได้หญ้าให้มันแล้วซะครับ พี่น้องนี่เฮาบ่ได้เป็นฮอตเบรกครับใส่สปริงเกอร์ปล่อยเลยแล้วก็สิ ภาคต่อไปเฮาก็สิมุงสแลมตรงนี้มุงสแลมตรงนี้นะครับมุงสแลมยาว เฮายังมีแปลงที่ว่าเฮาสิไปลงเนี่ยพี่น้องอันนี้เฮาเฮ็ดเป็นแปลง แปลงนี่มันอยู่ใกล้คนนะครับเฮ็ดไว้เฉพาะก่อนกับ ช่วงนี้ มันคั่วเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงเฮาปลูกทั้งทั่วทั้งหยังเนี่ย เฮาก็เก็บผลผลิตกินไปเบิดแล้วครับ ก็เฮาก็ปลูกไผ่พร้อมปลูกไผ่ปลูกหยังเป็นแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องอันนี้เฮาเฮ็ดแบบผสมผสานเพื่อว่า อ่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับใส่ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยจากมุกพี่น้องนี่เฮาบ่ได้เป็นฮอตเบรกครับใส่สปริงเกอร์ปล่อยเลยแล้วก็สิ ภาคต่อไปเฮาก็สิมุงสแลมตรงนี้มุงสแลมตรงนี้นะครับมุงสแลมยาวให้ได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันมันมันใส่ระบบน้ำตรงนี้มา ก็เฮ็ดไปได้ละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผสมผสานอ่าเกษตรตลาดได้เนาะพี่น้องเนาะคือมีพ่อค้าพ่อขายมีพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมาติดต่ออยากได้พวกตะไคร้พวกข่าลงประจำเขาก็ต้องผลิตตรงนี้ให้ แต่ได้พี่น้องเนาะ อันนี้เขาวางพื้นฐานเป็นหม่องพันธุ์เฮาซะก่อนอันนี้คือสายต้นพันธุ์เฮาแต่สิเอากันไว้ทำนี่ตัวพี่น้องครับอืมครับผมเขาก็เฮ็ดบ่อน้ำ ปั้นน้ำมาไว้ตรงนี้นะครับ เอาดึงน้ำจากบ่อใหญ่มาใส่บ่อน้อยนะครับมีการใส่สปริงเกอร์ลดเอานะครับตลาดได้เนาะพี่น้องเนาะคือมีพ่อค้าพ่อขายมีพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมาติดต่ออยากได้พวกตะไคร้พวกข่าลงประจำเขาก็ต้องผลิตตรงนี้ให้ได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันมันมันใส่ระบบน้ำตรงนี้มาพี่น้อง ทั้งนี้หญ้าไหวหลายไปทั้งคุณบ่แม่นหญ้าไหวทั้งพี่ว่าเป็นหญ้าไหวนะพี่น้อง ครับ ตลาดได้เนาะพี่น้องเนาะคือมีพ่อค้าพ่อขายมีพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมาติดต่ออยากได้พวกตะไคร้พวกข่าลงประจำเขาก็ต้องผลิตตรงนี้ให้เกี่ยวกับ แปลงนี้กับตะไคร้แปลงนี้ข่าผสมกันไปเอาหลายๆเพราะเขาต้อง ส่งตลาดได้อ่ะครับเขาเฮ็ดส่ง เฮ็ดมือละนิดละน้อยมันก็สิเบิดหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้มันเป็นแปลงอ่ะที่ว่าเฮา เฮาปลูกเกี่ยวกับ แปลงนี้กับตะไคร้แปลงนี้ข่าผสมกันไปเอาหลายๆเพราะเฮาต้อง ส่งตลาดได้อ่ะครับเฮาเฮ็ดส่งนี่ให้ ว่ามันอยู่ใกล้คอกไก่มันอยู่ใกล้เป็ดไก่ไก่ก็ มูลไก่มูลหยังก็สิมาลงนี่มันก็สิงามพี่น้อง ทั้งนี้หญ้าไหวหลายไปทั้งพุ่นบ่แม่นหญ้าไหวทั้งพี่ว่าแม่นหญ้าไหวนะพี่น้อง ครับ หมกตอบก็บ่อยากเข้าพี่น้องเอ้ยหมกตอบ มันเบาโพด มือก็จับหนักบ่ได้ปานไหนตรงนี้ครับ คำว่าแล้วก็เหลือหน่อยพี่น้องเอ้ย อีกหลาย ขันมันมันได้พันหลายๆแล้วเขาก็สิโยกย้ายเอาสายพันธุ์นี่ไปปลูกเป็นแปลง เป็นงานเป็นไรเพื่อนเลยพี่น้อง ขันมันมันได้พันหลายๆแล้วเขาก็สิโยกย้ายเอาสายพันธุ์นี่ไปปลูกเป็นแปลง เป็นงานเป็นไรเพื่อนเลยพี่น้องทั้งพี่มันเป็น กับปลูกไว้เบิดแล้วครับ เขาก็มาเอา ครับ โอ้ยไปห้อนมองแปลงไผ่พุ่นล่ะครับ ไว้หน่อยเด้ออันนี้เขาที่ได้หญ้าตรงนี้ให้มันหญ้า หน้าแรงนี่ให้มันออกเบิดต้นก้อนเขาก็มาคุ้มไว้นะครับเขาก็เฮ็ดบ่อน้ำ ปั้นน้ำมาไว้ตรงนี้นะครับ เอาดึงน้ำจากบ่อใหญ่มาใส่บ่อน้อยนะครับมีการใส่สปริงเกอร์ลดเอานะครับมูลสัตว์ต่างๆครับเขาก็สิเอาหญ้าให้มันทันแล้วก็มีการปล่อยน้ำเกี่ยวกับ แปลงนี้ก็ตะไคร้แปลงนี้ข่าผสมกันไปเอาหลายๆเพราะเขาต้อง ส่งตลาดได้อ่ะครับเขาเฮ็ดส่งผสมเป็น background ไปพี่น้องเอ้ยพุ่น เอาหญ้าออกแล้วจังสิเบิ่งได้เพราะว่าตอนนี้มันแรงมันร้อนหลายพี่น้องเด้อ สะสมพันธุ์อ้อย พิเศษนะครับ อ้อยหวานนะครับแล้วก็เขาก็ปลูก กับข่าตะไคร้ไปน้ำกันเป็นพืชพืชผักสดคำว่าแล้วก็เหลือหน่อยพี่น้องเอ้ย ที่เขาวางระบบตรงนี้เขาต้องการเพราะ พันธุ์หลายๆแหวงเสีย เวลานั้นเขาก็พร้อมที่จะไปลงพุ่นปูนเพชรเป็นแปลงไว้ เขาก็เฮ็ดบ่อน้ำ ปั้นน้ำมาไว้ตรงนี้นะครับ เอาดึงน้ำจากบ่อใหญ่มาใส่บ่อน้อยนะครับมีการใส่สปริงเกอร์ลดเอานะครับคำว่าแล้วก็เหลือหน่อยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับ แปลงนี้ก็ตะไคร้แปลงนี้ข่าผสมกันไปเอาหลายๆเพราะเขาต้อง ส่งตลาดได้อะครับเขาเฮ็ดส่งเป็นแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องอันนี้เขาเฮ็ดแบบผสมผสานเพื่อว่า อ่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับใส่ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยจาก เสียแบบนี้ก่อนเสียแบบถม แบบนี้ก่อนนะครับ มันก็สิตายเองมันสิแห้งเองมันสิเป็นวัชพืชที่ จะเฮ็ดไปได้ละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผสมผสานอ่าเกษตร อินทรีย์ไปในตัวเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มา เคลียร์ตรงนี้ครับ ได้มือละนิดละน้อยก็เอาพี่น้องมาทะเลแล้วเด้พี่เป็นแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องอันนี้เฮาเฮ็ดแบบผสมผสานเพื่อว่า อ่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับใส่ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยจากโอ้นไปห้อนมองแปลงไผ่พุ่นล่ะครับ บ่หน่อยเด้ออันนี้เฮาสิได้หญ้าตรงนี้ให้มันหญ้า หน้าแรงนี่ให้มันออกเบิดต้นก้อนเฮาก็มาคุ้มไว้นะครับโอ้นไปห้อนมองแปลงไผ่พุ่นล่ะครับ บ่หน่อยเด้ออันนี้เฮาสิได้หญ้าตรงนี้ให้มันหญ้า หน้าแรงนี่ให้มันออกเบิดต้นก้อนเฮาก็มาคุ้มไว้นะครับ ตลาดได้เนาะพี่น้องเนาะคือมีพ่อค้าพ่อขายมีพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมาติดต่ออยากได้พวกตะไคร้พวกข่าลงประจำเขาก็ต้องผลิตตรงนี้ให้ เสียแบบนี้ก่อนเสียแบบถม แบบนี้ก่อนนะครับ มันก็สิตายเองมันสิแห้งเองมันสิเป็นวัชพืชที่ได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันมันมันใส่ระบบน้ำตรงนี้มาผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะอ่า ทฤษฎีเกษตรภาคการเกษตรยั่งยืน แบบผสมผสานกันกะปลูกไว้ก็ได้กินนะครับเขาก็ปลูกเป็นต้นพันธุ์ผสมผสานเป็นแบ็กกราวไปพี่น้องเอ้ยพุ่น เอาหญ้าออกแล้วจังสิเบิ่งได้เพราะว่าตอนนี้มันแรงมันร้อนหลายพี่น้องเด้อ เกี่ยวกับ แปลงนี้ก็ตะไคร้แปลงนี้ข่าผสมกันไปเอาหลายๆเพราะเขาต้อง ส่งตลาดได้อะครับเขาเฮ็ดส่งมูลสัตว์ต่างๆครับเขาก็สิเอาหญ้าให้มันทันแล้วก็มีการปล่อยน้ำ อินทรีย์ไปในตัวเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็มา เคลียร์ตรงนี้ครับ ได้มือละนิดละน้อยก็เอาพี่น้องมาทะเลแล้วเด้พี่ คำว่าแล้วก็เหลือหน่อยพี่น้องเอ้ย ชื่อนี่แหละพี่น้องอีกหลายอยู่ ครับ คำว่าแล้วก็เหลือหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ให้ ว่ามันอยู่ใกล้คอกไก่มันอยู่ใกล้เป็ดไก่ไก่ก็ มูลไก่มูลหยังก็สิมาลงนี่มันก็สิงาม <laughs>